สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เล่น map Skibidi Tower Defense ผมไม่ได้เล่นมานานเลย นี่ตัวละคร ก็ การเล่นก็เยอะมาก เคยเล่นมาแล้วไง นี่ตัวที่ผมจะใช้นะ ตัวแรกคือตัวนี้ ตัวที่สอง เป็นเจ้าสปอตไลท์แมนดีกว่า นี่ไง ตัวที่สามนี่ แล้วก็นี่ด้วย แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นตัวเงิน นี่ไง อันนี้เวลหนึ่งไม่ใช่ว่ะ โนเวลหก เนี่ย โอเค นี่ ผมก็รับของรางวัลไปละ ตอนนี้เราก็เริ่มต้นได้แค่นี้แหละ กล่องโอ้โห เจ้ามีตัวอะไรบ้างเนี่ย นี่ Cameraman อะไรสักอย่าง ไอ้นี่ Future Clockman Rockstar Titan Speakerman Dragon Titan Drillman โอเค เราไปเล่นกันดีกว่า ไปตอนนี้ผมเป็นได้แค่เบคอนตัวน้อยๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยภาพแหลก โบโบเบียสเยส โอ้ยโอ้ยแหลก อู้ เอียตายเลย กีบีดีกีบีดี Yes yes ไปเล่นกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนว่านะครับทุกคนเหมือนผู้ติดตามผมจะจอยตามมา เน็ตมันปิงได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห รีเซ็ตตัวเอง เอี้ย
เลย จากนี้
มามา
แมนมานะครับ เขียนว่าวางยาใส่ปาก ทีแมนมัน about นี่แหละ สนใจมันเลยพวกทำอะไรไปเลยดูความเจ๋งแรงของ TV Man เห็นไหม
โอ้ย เน็ตป
TV Man ก็สามารถิตามไปดูว่าเฮ้ยมันมี
ง
Spider Cameraman แล้วก็พี่รัก Cameraman ปืนโหดไม่ทันนะ
โอเค เราจะต้องเล่นแมป นี่เลย
ท้ายก็คือพลาดท่า โดน Astro Toilet
โอ้ ไม่เข้าใช้แบบนะ
ยิง ตุยไปเป็นครั้งแรกเลยที่ป๋ามีความเห็นใจให้กับ
โอ้ย
Skibidi Toilet นะครับ
เฮ้ย ทำไมภาพมันแหลกจังวะ
เราอาจจะมา Skibidi Toilet ใหม่นะเพราะว่ารู้สึกว่า
นี่ตัวแรก ที่เราจะวางเลย
ตั้งแต่ตอนที่เขาร่วมกับอาเลียส สามัญสำนึกเขาจะดีขึ้นนะเขาไม่เป็นบ้าแล้วเขาไม่แบบอย่างนี้แล้วหน้าเขาเป็นคนธรรมดาไปแล้วอ่ะ
อัพเกรด โอเค
ไม่รู้เพราะอะไรนะอันนี้เราต้องรอดูต่อไปไม่รู้ทำไม กลายเป็นพวก Astro Toilet เนี่ยเป็นพวกหน้าโรคจิตแทน พวก Skibidi Toilet เนี่ยจะไปคล้ายๆคนมากขึ้นเรื่อยๆดูดิขนาด Mutant ที่แบบแต่ก่อนบ้าๆบอๆเนี่ย
เสียงเพลงหายไปไหนวะ
ยัง
ช่างเถอะ
มีลักษณะคล้ายๆคน
ต้องวาง
เจ้นี่มันเป็นตัวอะไรใครได้ข่าวอะไรมาก็
นี่
มาบอกกันด้วยนะแต่ที่แน่ๆล่ะ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราอัปเกรดให้เดี๋ยวอัปเกรดให้ไปละ
มันเป็นฝั่ง Astro Toilet
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู
100%แล้วล่ะ
ใจเย็นโอ
ป่าว่ามันไปคล้ายๆกับ
้
The Witch ใน Suicide Squad
นี่เพิ่งคืบแรกเองนะใจเย็นน้อย
ใครรู้จัก Suicide Squad บ้างที่มันเป็น
ใจเย็นน้อย บิว
ป่าว่าคล้ายๆเลยเว้ย
บิวบิวบิวโอ้บิว บิวบิวบิว
ดูเหมือนพลังของมันเนี่ย จะสามารถดูดได้นะสามารถดูดได้คล้ายๆกับปืน Gravity Gun ของพี่ใหญ่ แล้วดูดิ มันโรคจิตนะไอเนี่ยมันไม่ฆ่าพี่ TV Man มันค่อยๆเด็ดแขนเด็ดขาไปอ่ะ คือ
เออยิง
Skibidi Toilet มาช่วย
ดีมาก
มันจะสู้กับระดับนี้ได้ยังไง
เพลงหายวับไปอ่ะ
นี่เหมือนจะเป็นระดับบอสเลยนะ
ช่างเถอะ
หน้าตาของเขามีสัญลักษณ์อะไรด้วยก็ไม่รู้ใครรู้ว่าสัญลักษณ์นี้มันแปลว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกป๋าได้นะครับ
วันนี้ราคาถูกแล้วก็
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอสซิแลก
เป็นตัวเริ่มเกมที่
มันวางแผนอะไรกับไอ้แม่มดนี่สักอย่างหนึ่งนะบอกว่าให้ตามฉันมา
น่าจะดี ใช่ไหม นี่อัปเกรดโอ้โห มันจะค่อยๆโตขึ้นเนี่ย
ที่รัก Cameraman ของเราก็ไม่รอดนะครับ
มาเราต้องลองวางไอ้
Press X to pay respect ด้วย
ตัวนักบินอวกาศนี่มั่งแล้ว
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับมีอะไรไหนเล่าเย็นนี้สักประมาณ5
บิวบิวบิวอัปเกรด อ้าว
โมง 6 โมงนะเดี๋ยวป๋าไลฟ์สดแล้วเรามาคุยกันมันอาจจะมีบางส่วนที่ป๋าพลาดไปนะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกันตรงนั้นเลยทีเดียว่ดีกว่านะ
หนึ่งสอง สามสี่ นี
ลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอ้
เวอร์ชั่นที่10ขุนแผน 2545 นี่ก็เรียกได้ว่าเป็น
ว้าว โย GBD อัปเกรด
แต่รอดูหนังเรื่องนี้แหละ
นี่
แขนก็คือคุณวัชระ
เออยิงปิ้ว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  ทำไมวงใหญ่จังนี่ไม่ใช่ buff sniper ด้วยซ้ำ วงใหญ่อย่างนี้แหละอ่ะต่อไปก็ต้องวางนี่เลยเจ้า เอ้ย ฮาร์เมอร์ยูแมน skill 10คือ skill ล่า
ต้องมาแล้วครับ
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป ดีคันหัว วงใหญ่ขึ้นเลย
ทำไมเค็มยังอะ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
หน้า
มันเอาเข็มมืออยู่นั่นเด็ด
ใคร
ไม่ทำเราเลย
ไม่ถามพี่เกียร์ถาม
แล้วคุย
โอ้ยิง
ไม่คุยเป็นไงมันจะไม่คุยไปกับกูสองคนไม่คุยคุยกับใคร
อืม อ่ะ รวยรวย มีเงินมากมาย skip wave แบบไม่ต้องเป็นหลอย อืม เย่ อ้าว
เฮ้ยไปเหยียบถังอีกแล้วสิไปเฮ็ดเวียกแนวใดล่ะเนี่ย
เกมหาย อืม สปอตไลท์
กลับมาไว้เถอะล่ะ กะรถจักรติหัวซ้ำมีบ่เงินน่ะ ขอแน่สิไปแป้งรถจากไว้หนึ่งก็ได้ มี อาเนี่ย แปลกว่าแต่กี้ของเงินบ่เคยให้บ่แม่นมีลับลมคมในบ่ บ่มี แน่นะ เออ เสียงผู้ใดสอน
เดี๋ยว ทำไมมันมองแบบนั้นน่ะ มันเกมอะไรเนี่ย เน็ตมันไม่ค่อยโหลด ภาพเลยรู้สึกเหมือนไม่สวยเลย แต่ก็เล่นได้ อุ้ย เหลือไว้ทำไมเนี่ยตัวหนึ่ง อ้าวใช่ไหมสองโอเค เอ้ยไม่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น โอเค อะไร อ้าว อ้าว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  อย่าหลุดอย่าหลุด เฮ้ยเฮ้ย หยุด เออ ตาย